สวัสดีค่ะครูอันจาก Phuket PALS นะคะ Basic English with Kru.Aun อีกแล้ว EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ แกรมมาง่ายๆ อังกฤษชิวๆ นะคะ กับครูอันมาเลย วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Past simple tense โครงสร้างคืออะไรคะ โครงสร้างมีอะไรบ้าง Past simple tense ก็คือ subject verb verb ช่อง 2 หรือ verb to นั่นเอง ใช้อะไร ใช้ในการบอกเล่าเหตุการณ์ในอดีตนะคะ วันนี้ครูให้ประโยคตัวอย่างมา 2 ประโยค ก็คืออันแรก I went to school yesterday keyword คืออะไร yesterday ใช่ไหมบ่งบอกว่าเป็นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ต้องเป็นอดีต verb ก็จะเปลี่ยนเป็น verb ช่อง 2 ก็คือ I went to school yesterday ได้ มาประโยคถัดไป I ate bananas last week. I ate bananas last week ใช่ไหมลูก bananas เติม s banana อะไรไปเลย last week ก็บ่งบอก keyword มาแล้วว่าเป็นอดีตถูกไหมคะ โอเค พอเริ่มเข้าใจโครงสร้างประโยค ว่ายังไงแล้ว ใช้ทำอะไรแล้ว ให้ตัวอย่างแล้วมา เรามาลองทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดเขาก็ให้ตัวอย่างมาแล้วหนึ่งประโยคถูกไหมลูก The car stopped at the light ใช่ไหม รถไฟเอ้ยโทษค่ะ รถยนต์เนี่ยได้หยุด ใช่ไหม ได้หยุดแล้วถูกไหม stop เติม ed ถูกไหมลูก ที่สัญญาณไฟ โอเค พอมา เราเริ่มกันเลยนะ ข้อแรก we จุดจุดจุด the cinema before the end of the film. We จุดจุดจุด the cinema before the end of the film. เขาวงเล็บคำมาให้แล้วใช่ไหม วงเล็บกริยาหรือ verb มาให้แล้วคือ leave ช่องที่สองของ leave คืออะไร left ใช่ไหม We left the cinema before the end of the film. พวกเราเนี่ยได้ออกจากโรงหนังก่อนที่หนังจะจบ ได้ออกมาแล้วถูกไหมลูก โอเคมาข้อถัดไป The streets จุดจุดจุด crowded with people. The streets จุดจุดจุด crowded with people. ในวงเล็บเขาให้คำว่าอะไรมาคะ verb to be ใช่ไหม บ่งบอกถึงอดีต verb to be were ถูกไหมลูก The streets were crowded with people. คนเนี่ยเต็มไปด้วย ถนนเนี่ยเต็มไปด้วยคนมากมายเลยใช่ไหมคะ โอเค ข้อที่ 3 My grandmother จุดจุดจุด last year เห็นไหมคะ ข้อนี้มีkeyword ให้ว่าเป็นอดีตด้วย ก็คือ last year ปีที่แล้วนั่นเอง เขาวงเล็บคำว่า die มาให้ die ช่องสองคืออะไร ก็คือ die นั่นแหละ แต่เติม ed ใช่ไหมบ่งบอกถึงอดีตใช่ไหมลูก My grandmother died last year เห็นไหมง่ายนิดเดียวมาไปอย่างไวเลยค่ะ ข้อ 4 everyone จุดจุดจุด a marvelous time. Everyone จุดจุดจุด a marvelous time. Everyone อะไรในวงเล็บเขาให้ have มา ช่องที่สองของ have คืออะไร had ใช่ไหมลูก had ใช่ไหมลูก โอเค มาต่อไปเลย ข้อที่ 5 we จุดจุดจุด not like วงเล็บในวงเล็บ we จุดจุดจุด not like the food they gave us เราอะไม่ได้ชอบเลยอาหารที่เขาให้มา not like ช่องที่สองของ not like คืออะไรคะ We didn't like the food they gave us ใช่ไหม โอเค ข้อที่ 6 Claire จุดจุดจุด go to Egypt last month เห็นไหมข้อนี้ก็มีkeyword มาให้ด้วยเหมือนกัน last week อ๋อโทษทีค่ะ last month ใช่ไหมลูก Claire จุดจุดจุด to Egypt last month ช่องที่สองของ go คืออะไรคะ go went gone ถูกไหมลูกคำตอบก็คือ went. Claire went to Egypt last month โอเค ข้อที่ 7 The accident จุดจุดจุด happen ในวงเล็บใช่ไหม happen last week, last weekend, last weekend, last weekend นั่นแหละข้อนี้เนี่ยเขาให้keyword มาอีกแล้วใช่ไหมลูก คืออะไร happen ช่องสอง happen คืออะไร happen ถูกไหม เหมือนกันแค่เติม ed ถูกไหมลูก ก็คือบ่งบอกว่าเป็นอดีตและ มาข้อที่ 8 It จุดจุดจุด a very comfortable journey. It จุดจุดจุด a very comfortable journey ในวงเล็บก็ให้verb อะไรมา not กับ be ใช่ไหม อะไรนะคิดหนึ่ง it จุดจุดจุด a very comfortable journey มันเป็นอะไรที่ มันเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลย Wasn't right เป็นคำบอกเล่าถูกไหมลูก It wasn't a very comfortable journey. ทริปนั้นน่ะมันเป็นทริปที่แบบเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายสุดๆเลย มาเล่าให้เพื่อนฟังถูกไหมคะ เอามา เราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วลูก ข้อที่ 9 I จุดจุดจุด that is ago. I จุดจุดจุด that is ago ในวงเล็บให้ verb อะไรมา know ช่องที่สองของ know คืออะไรนะ คุ้นๆนะกริยาสามช่อง knew ใช่ไหม ถูกไหม โอเค เห็นไหมคะสำหรับวันนี้ Past simple tense ของครูอันก็ง่ายนิดเดียว ครูอันได้บอกถึงความหมาย หลักการใช้ตัวอย่างประโยคและให้ทำแบบทดสอบง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ของครูอันเนี่ย จบแล้วเราได้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปตามครูอันในช่องทางของโรงเรียน Phuket PALS นะคะ เรามีทั้ง Twitter YouTube เบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้เลยมี TikTok แล้วนะ Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ direct มาได้เลยเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ